ถึงเด็กๆในโรงเรียนในพื้นที่ห่างไกล เราต้องคิดถึงครูตชดและเด็กของโรงเรียนตชดอย่างแน่นอน
ครับ
วันนี้ภารกิจเดินทางลงพื้นที่พร้อมด้วยทีมงาน NBT songkhla ค่ะ เราติดตามภารกิจของโรงเรียนตชดโอกาสและความมั่นคงทางการศึกษา ที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านสำนักเอตำบลเขาแดงอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลาที่นั่นเขามีกิจกรรมดีๆน่ารักไปชมกันเลยค่ะ
เราเป็นโรงเรียนที่ตั้งขึ้นมาเพื่อเพื่อช่วยเหลือนะครับแล้วก็เป็นสื่อสื่อสัมพันธ์ระหว่าง ทางรัฐแล้วก็ประชาชนในพื้นที่เป็นการสัมพันธ์ที่ดี ระหว่างครูและก็ ประชาชนในพื้นที่ครับ ที่นี่นะครับนักเรียนจะมี สองส่วนก็คือเป็นไทยพุทธและก็ไทยอิสลามนะครับเราจะอยู่ร่วมกันก็คือจะไปมาหาสู่กัน ทางไทยพุทธมีงานเขาก็เข้าไปช่วยทางอิสลามมีงานไทยพุทธก็เข้าไปช่วยเขาสัมพันธ์ที่นี่สัมพันธ์กันดีนะครับเพราะต่างคนต่างช่วยเหลือ เหมือนเด็กนักเรียนก็เหมือนกันนะครับเราเราเราจะไม่แยก ก็ทุกคนเหมือนกันหมดทั้งทั้งไทยพุทธและก็อิสลามนะครับ คือทางโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเนี่ย ในปัจจุบันนะครับเรามีศักยภาพในในเรื่องของ ด้านบุคลากรนะครับและก็เรื่องของอาคารสถานที่เพราะนั้นการการดูแลนักเรียนในปัจจุบันเนี่ยเรา ดูแลอย่างเต็มที่นะครับ ครบครบตั้งแต่ เรื่องวิชาการเรื่อง คุณลักษณะพึงประสงค์ที่นักเรียนควรได้รับนะครับ คือตรงนี้อยากสร้างความมั่นใจว่า โรงเรียนของเรานะครับเมื่อเด็กนักเรียนจบไปแล้วจะมีคุณภาพทุกคนครับ โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันเนี่ย เราเป็นโครงการที่จะทำขึ้นมา เพื่อสนับสนุนอาหารกลางวันของนักเรียนนะครับเราก็ใช้ผลผลิตของโรงเรียนเนี่ยมาปรุงอาหารให้เด็กกินนะครับโครงการเกษตรอาหารกลางวันเนี่ยเราก็แบ่งได้สามส่วนเป็นส่วนของพวกพืชผัก ส่วนของประมงนะครับการเลี้ยงปลาส่วนของปศุสัตว์การเลี้ยงไก่ไข่ไก่เนื้อนะครับตรงนี้จะช่วยเหลือได้เยอะ
เป็นครูนะคะครูผู้สอนตำแหน่งครูปทหนึ่งนะคะโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านสำนักออกนะคะก็รู้สึกภูมิใจนะคะเพราะว่า ครูเองก็เคยเป็นเด็กนักเรียนตชดแบบนักเรียนที่เราได้กลับมาสอนนะคะ ที่เลือกกลับมา มาพัฒนาบ้านของตนเองนะคะ เพราะว่าอยากจะให้เด็กๆในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนนะคะ หรือที่อยู่ห่างไกลในถิ่นทุรกันดารนะคะ เขาได้มีโอกาสนะคะ มีโอกาสทางการศึกษา มีโอกาสที่จะอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุขนะคะ ก็ครูอยากจะให้นักเรียนโรงเรียนตชดนะคะ มีโอกาสเท่าเทียมกับผู้อื่น ทุกวันนี้นะคะที่คุณครูเน้นหลักเป็นพิเศษเลยนะคะ ในเรื่องของเน้นให้นักเรียนมีคุณธรรมนะคะ มีคุณธรรม จริยธรรม แล้วก็ประพฤติตนให้เป็นคนดีนะคะ ในฐานะที่เราเป็นครูตชดนะคะ เราก็มีความมุ่งมั่นนะคะ ในการปฏิบัติหน้าที่ และจะช่วยให้ ลูกศิษย์ของเราเนี่ยมีโอกาสที่ดีต่อไปค่ะ
มีความสุขทุกครั้งที่ได้เข้าสอนนักเรียนก็นักเรียนก็ดูมีความสุขทุกครั้งที่เราได้เข้ากับเขาเพราะว่าเหมือนเวลาถามไปนักเรียนก็จะตอบก็จะมีหัวเราะกันในห้องก็จะมีเล่นเหมือนตอนเย็นๆก็จะแบบว่ามีเล่นกีฬาด้วยกันค่ะถ้าเน้นก็จะเป็นความสามัคคีเพราะว่าเด็กที่นี่มีทั้งไทยพุทธและก็เป็นอิสลามการที่ว่าอยู่ด้วยกันแบบหมู่คนเยอะๆอะค่ะสิ่งหนึ่งที่ต้องมีที่สำคัญเลยก็คือความสามัคคีในหมู่คณะของเราถ้าเราเลือกไปที่อื่นแล้วเด็กที่อยู่แนวชายแดนที่ห่างไกลออกไปอาจจะไม่ได้เจอเหมือนที่อื่นแต่เด็กที่นี่ถ้าถามว่าเสาร์อาทิตย์ไปไหน ก็คือ จะเป็นไปเรียนปฏิกา ที่หนึ่งแล้วก็ไทยพุทธส่วนใหญ่ก็จะ เหมือนช่วยผู้ปกครองเสร็จที่ที่เขามาก็คือโรงเรียน ทางเรา ก็จะแบบว่าดูแลความมั่นคงในอนาคตของเขาวางรากฐานเขาให้เขาได้มีความรู้ให้เขามีการศึกษาเพื่อที่ว่าเขาจะได้ไปใช้ในการประกอบอาชีพในการเลี้ยงดูตัวเองต่อไปในอนาคตค่ะให้มั่นใจในครูตชดว่าถึงเราจะเป็นครูที่อยู่ในแนวตะเข็บในความห่างไกลก็จริงแต่เราก็จะตั้งใจที่จะสอนที่จะให้ความรู้กับนักเรียนที่อยู่ห่างไกลให้เขาได้มีชีวิตให้เขาได้ใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่นในสังคมและก็เป็นคนดีของสังคมต่อไปค่ะ